กบ อึ่ง อึ่งเผา บักหอยอีก โอ้ นี่เด้อตลาดอยู่นี่เด้อตลาดขจรวิทย์นี่
จอนวิทย์ค่ะ
อันนี้ บ่ทันล้าง600
อ่อนอ่อนอยู่ค่ะ
ล้างแล้วโล700ครับไอ้พากันไปหาเก็บเอาโลดเด้อบัดนี้ <laughs> เห็ดเผาะ <laughs> อันนี้แม่ค้ามาจากไสก่อนนี่
กาฬสินธุ์ค่ะแม่ค่ะ
ทางเขื่อนลำปาวบ่
แม่นค่ะ ปลาพวกปลาเหยียบปลาหยัง
โอ้
ปลาเรือลำปาวราคาปลาเล่นสูงเนี่ย
โอ้ คือปลานกเขาเถอะ บ่แม่น
จอมปลา
ปลาเขื่อนเนาะปลามันเนาะ
ปลาเรือลำปาว
โอ้มีเบิดทุกอย่างเลย ซื้อร้านเดียวครบไปเลย
ถามได้ด้วยค่ะ
นี่แหละแนวแซ่บ ขาดบ่ได้